อาจารย์เอ้ยเหลียวไปใส่กันไม่เห็นแต่หน่วยทุเรียนอุ่นต้นนั่นตานอาจารย์
โอ้ก็มาสวนทุเรียนสิไปเห็นหน่วยบักเงาะมันก็เกินไปแล้วเนาะเว้าไปทั่ว
โอ้ยดีใจนะเพิ่นอาจารย์นี่
ก็บอกมาสวนทุเรียนก็บอกว่าโอ้มีแต่บักเงาะมันก็เขาก็สิว่าบ้าตัวเนาะ
อาจารย์ อาจารย์ผม บ่าวยุทธก็อยากรู้
ไปนู่น
นะ
มา
อาจารย์ไปต้นนั้นไป ผมอยากรู้อาจารย์ว่าทำอย่างไรพี่น้อง จึงจะทำเกษตร จึงจะเข้าใจวิธีการทำเกษตรอาจารย์
ก็ผมบอกว่าคนเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหมดประเทศ
ครับ
แต่เฮ็ดเกษตร มีผู้นำพา
ครับ
ของประเทศบ่เอา
คือจังไดอาจารย์
ก็ผมบอกว่าการทำเกษตรคนทำทั้งประเทศแต่ถ้าทำเกษตรมีผู้นำผู้พา กับเกษตรกรเนี่ยผัดบ่อยากได้ เข้าใจคำว่าผู้นำผู้พาบ่
ผู้นำผู้พา
เออ
เอากับอีพ่ออีแม่พาเฮ็ดอยู่ไหนอาจารย์
โอ้ยอันนั้นหมายถึงว่าครอบครัวผู้นำผู้พาที่มีความรู้และส่งเสริมให้ดิน
ครับ
กับธาตุอาหารมันตอบสนองกันแล้วเสร็จแล้วธาตุอาหารถึงไปตอบสนองพืช
อาจารย์เป็นหยังค่อยเน้นเรื่องดินครับผม
เอ้าก็ปลูกใส่หยังล่ะปลูกใส่หอยตรงเตงตรงเตงไว้บ่ต้นไม้คันบ่ปลูกใส่ดินน่ะ
ครับ
ผู้นำผู้พาหมายถึงจุลินทรีย์
อ๋อ
หรือเขาเรียกว่าพด.พด.อยู่ที่ไหน
อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
นั่นล่ะ ก็คือเอากรมพัฒนาที่ดินมาเป็นผู้นำผู้พาแน่เพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินเขาตั้งคำว่าพัฒนาที่ดินเขาสิไปพัฒนาตึกแบบเฮ็ดตึกเฮ็ดล่าอยู่บ่
บ่ครับผม
เขาก็มาพัฒนาเรื่องดิน
ครับ
เขาต้องเอาเรื่องผู้นำผู้พาเรื่องดินเนี่ยมาส่งเสริมเพราะว่าจุลินทรีย์15 พด.เนี่ยเขาเป็นตัวนำตัวนำก็คือนำทุกอย่างที่อยู่ในนี้พาไปสังเคราะห์แสง
อ๋อ
สังเคราะห์แสงแล้วตอบสนองมาเห็นดกกากสากจังซี่นี่
อันนี้คือผู้นำผู้พาคือจุลินทรีย์คือพอดอนี่บ่อาจารย์
นำเอาธาตุอาหารต่างๆที่เฮากองไว้อ้อเยาะเต็มอยู่นี่
ครับ
เราสินำขึ้นไปสังเคราะห์แสงให้เราดูดได้แล้วเราสินำไปสังเคราะห์แสงให้พาไปแล้วพาสังเคราะห์แสงแล้วเราก็พาไปไว้ในหมากในผล
อ๋อ
พอหมากในผลแล้วเฮานี่เฮ็ดเกษตรเฮ็ดเล่นหรือเฮ็ดเอาเงิน
ก็เฮ็ดเอารายได้แล้วอาจารย์
เฮ็ดเอารายได้บัดนี้เฮาอยากได้อยู่บ่ซ้ำชาวบ้านเฮาก็อยาก2หรือ3เท่าตัวตัวเฮาจังสิหมดหนี้หมดสินกัน
แม่นครับ แม่นครับ
เฮ็ดเกษตรเนี่ยเอาเงินฝังดินเนี่ยบ่าวหยุดบ่ได้เอาเงินมาเฮ็ดเล่นเด้
ครับ
มันฝังดินไว้แต่ละปีมันได้จังซี่มันก็ยังยิ้มอยู่เด้คันมันบ่ได้จังซี่แล้วมันสิยิ้มได้ออกบ่
ครับผม
นั่นน่ะแต่ละปีเพิ่นบ่ทันได้เห็นผู้นำผู้พาเพิ่นก็บ่ได้จังซี่ดอก
อ๋อ
ว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่พอเพิ่นใส่ปุ๋ยครั้งแรกตั้งแต่เพิ่นรู้จักอาจารย์
ครับ
เพิ่นก็ได้เอามาใส่ตั้งแต่พอเพิ่นตัดทุเรียนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเลย
ครับผม
พอเพิ่นเฮ็ดเลยเพิ่นก็ได้เห็นลักษณะนี้ นั่นน่ะโอ้ผู้เจ้าตัวเพิ่นมาเพิ่นแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกับเจ้าของเพิ่น
เจ้าของสวนมาแล้วครับได้ยินเสียงแล้ว
เจ้าของสวนมาแล้วได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
นะพี่น้อง โอ้โห
บ่าวยุทธกับแนมเบิ่งเอานี่ขนาดเพิ่นตัดไปแล้วเด้นี่
อยาก แม่นครับ
นี่ตัดไปแล้วนึง
สิถามเบิ่งเบิดเลยอาจารย์
เอาได้ถามเพิ่นแล้วบัดนี้
ถามให้พี่น้องเบิ่งเบิดครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
นายศสวัสดีครับ ให้ยศแนะนำตัวนิดนึงครับผมว่าชื่ออะไรแล้วก็ สวนนี้พิกัดอยู่ตรงไหนครับผมเชิญครับ
ครับ ผมชื่อยศครับ
ครับ
พิกัดอยู่อำเภอเขาชะเมาครับ
ครับ
ตำบลน้ำเป็นครับ
ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัด
จังหวัดระยองครับ
ระยองนะครับผม วันนี้เดินทางมากับอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมมาเยี่ยมชมแปลงสวนเห็นบอกว่าได้ใช้สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ ประยุกต์โดยอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมของศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีเนาะอาจารย์
ครับ
เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนไหนครับผม
เดือนมีนาครับ
เดือนมีนาปีที่แล้ว
กับ ใช่ครับ
แล้วไปรู้จักสารปรับปรุงดินของอาจารย์ได้ยังไงครับ
<laughs> ดูใน YouTube อ่ะ
<laughs> อ๋อดูแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงครับเอาความรู้สึกแรกๆเลย
แรก ก็ไม่มั่นใจครับ แต่กับผมก็อยากลองครับผมชอบลองอะไรมาใหม่ผมเห็นผมลองหมดแล้วครับ
แรกๆเลยคือไม่มั่นใจแต่อยากลอง
ไม่มั่นใจครับ อยากลองครับ
ครั้งนั้นเนี่ย เอามาเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกสั่งอาจารย์มา3 ตันครับ แล้วผมก็ขับรถไปเอาเองที่ ลพบุรีอีก
ที่ลพบุรีอีก
5 ตันครับวันนั้นเจออาจารย์ด้วย
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าพอได้เริ่มใช้เนาะเริ่มใช้เริ่มอะไรเขาคือคนใช้เนี่ยเขาจะมองดูที่โครงสร้าง
ครับ
เรื่องบงเรื่องใบอะไรต่างๆเพราะว่าพอไปปุ๊บก็ได้มีโอกาสได้คุยกันว่าคือทุกคนพยายามหนีอะไรหนีเกี่ยวกับพวกสาร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาอะไรต่างๆแล้วคุณยศก็พยายามอยากหนีเนาะ
ครับอย่างนี้
เออ คืออยากหนีมันต้อง มาฉีดวันแรกเลยให้มันหนีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าถ้ามันสะสมเนี่ยมันถึงจะ ยั้งกันได้
ครับ
เห็นไหมถ้ามันฉีดครั้งแรกแล้วห่างไปเป็นเดือนมันก็ได้ฉีดเหมือนเก่าเหมือนหลายคนบอกว่าเอาของอาจารย์ไปใช้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่อยากจะใช้อีกพอไม่อยากจะฉีดแมงมาพอแมงมาปุ๊บก็จะมาเอาใช้อีก ก็จุลินทรีย์มันก็สู้ไม่ไหวแล้วพอเราไปฉีดยามันก็ตายไปด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่อยู่นี่ได้ฉีดยาบ่อยไหมวันนั้นผมถามลูกน้องลูกน้องบอกไม่ค่อยได้ฉีด
สำหรับปีนี้ใช้ของอาจารย์แล้ว โดยเฉพาะยาหนอนนะครับ ไม่ค่อยได้ฉีดครับ
อ่า
ปีนี้ผมเอาไว้พวงด้วยนะครับพวงละ2
อ่า
ลูก3 ลูก
อ่า เพราะว่าเห็นลูกน้องบอกว่าเอ้าทำไมปีนี้ไม่รู้เอาอะไรมาให้ฉีด
หนอน ไม่มีเลย
ครับ
กินเหม็นๆนี่แหละ <laughs> กินก็ไม่เชิงจะหอมหรอกแต่ว่ามันไม่ได้เหม็นเหมือนอย่างอื่นมันเหม็นแต่ว่าเวลาฉีดไปปุ๊บมันจะมีพวกแมลงแมลงในนี่หมายถึงผึ้ง
อ๋อ ครับ
มันมาเหมือนแต่ก่อนไม่ค่อยมีผึ้งนะมันเขาบอกว่ามีผึ้งมาด้วยก็ว่าเงี้ยเพราะว่าเราฉีดยาบ่อยมันผึ้งมันจะไม่ค่อยมา
ครับ ครับ
แบบนี้ลูกน้องเขาก็บอกว่ามันทำงานสบายสบายใส่ไปมันก็ดูเป็นรูปเป็นทรงดีก็ว่างี้เอาก็ดูเอาเพราะว่า
ครับ ได้ฉีดเยอะไหมยา
แต่ก่อ
แต่ก่อนฉีดเยอะครับ
น
แต่ก่อนฉีดเยอะ
ใช่ครับบางทีฉีดเอาแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ก็มีครับ
ฉีดจนเมา
เหรอ ตอนฉีดความรู้สึกยังไงตอนที่เราให้ฉีดยา
เมา
ความฉีดยาก็รู้สึกเมาเมามึนๆตื่นเช้ามานี่ก็ไม่ค่อยอารมณ์อร่วยเท่าไหร่ครับ
อยากฉีดไหม
อ๋อยาฆ่าแมลงไม่ครับ
ไม่อ๋อ
เพราะ
ปีนี้ห่างๆ
ครับ
ปีนี้พอ
ทีนี้ก็
พอไม่ได้ฉีดไอ้ไม่ได้ใช้ยา แล้วมาใช้น้ำหมักหนึ่งสองสามเนี่ย
ใช้อยู่แต่ใช้น้อย
ใช้น้อยใช่ไหม
ครับ
รู้สึกเป็นไงตอนไปฉีด
ความรู้สึกก็แตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะว่า มาฉีดน้ำหมักแล้วมันแบบ มันดีอ่ะดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็อะไรต่ออะไรครับหลายๆอย่างเลยครับ
อ๋อ
มาฉีดเพลิน
ใช่ครับ มันบางทีโดนตัวโดนหน้าโดนอะไร
<laughs> ไม่ใช่
เป็นไรไหม
ไม่ต้องกลัวครับ
อมไปโดนไป
อ๋อไม่ต้องกลัว
ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงนี่บางทีนี่เรามองขึ้นไปก็ไม่รู้เนาะบางที
ตกใส่ตัวเราเอง
ใช่ตกใส่ตัวตกใส่ตามหน้าครับ
อันนี้
ผมบอกว่าไม่ต้องรีบฉีดค่อยๆเดินฉีดสบายค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละนิด
รู้ไหมน้ำหมักมันทำมาจากอะไร
เออ
ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
กินไข่ไหม
ไข่กินครับ
กินนมไหม
กินครับ
กล้วยกินไหม
กินครับ
ไอยอดผักกินไหม
กินครับ
ผลไม้กินไหม
ครับ
กินเห็ดไหม
เห็ดกินครับ
นั่นแหละอาจารย์ทำจากพวกนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
ถ้ามันตกใส่เราเนี่ยก็ถือว่าอายุยืนเลยแบบนี้ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เพียงแต่ว่าเรามีจุลินทรีย์มาย่อยสลายแต่อาจารย์ขี้เกียจทำกลิ่นหอมเมื่อก่อนทำกลิ่นให้มันหอมคิดไปคิดมามันเสียเวลาและอีกอย่างหนึ่งเวลามันทำหอมมันใช้เวลาอีก ขนาดแต่ทำขนาดนี้มันยังใช้เวลา <laughs> เอาตามสภาพเอาแบบ original
ครับผม
มาอย่างไงไปอย่างนั้นเลย
เออ
ให้พืชมันตอบสนองเอาให้มันตอบโจทย์เอาอันนี้ก็มันไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ผมเอามาหมักว่าแต่ว่าเวลาหมักนะอาจารย์หมักต้องใช้เวลามันไม่ใช่
ครับ
ครับ
มาหมัก5 วัน 10 วันมันไม่เหมือนที่ให้คุณยศหมักเคมี ใช่ไหมอันนี้มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแค่21 วัน
21 วันครับ
ครับเห็นไหมคือทางคุณยศเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสวนพอได้ความรู้ปุ๊บ ทางคุณยศเขาก็เลยเอาแบบง่ายคือ มันทำมาทุกอย่างแล้วแหละก่อนจะมาเจออาจารย์
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคุณยศ
ใช่ครับ
อะไรดีนี่คือเจ้าของสวนผมไม่เคยบอกว่าเจ้าของสวนไม่อดปุ๋ย ไปทุกสวนก็บอกว่าอยู่นี่ขอจะบอกว่าอะไรขาดเขาไปตลาดแป๊บเดียวได้มาเต็มคันรถใช่ไหม
ครับ อ๋อ
แต่ที่เขาไม่เอามาคือ
พอดอ
พอด เราเพิ่งได้เริ่มเนาะ
ครับ
รู้ว่ามันจะไปยังไงมายังไงก็ปี
เดี๋ยวไปดูข้างในก็ได้ครับอาจารย์
ไปทยอยไป
ไปดูไป
พอปีนี้มันผ่านไปพอปีหน้าเราเริ่มสะสมจุลินทรีย์มันหนาขึ้นมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะเราก็ทำงานขึ้นไปเรื่อยๆครับคือทุเรียนแปลงนี้ มันยังแค่10 ปีไง
ครับ
อ๋อแปลงนี้10
ครับ
ปี
ครับ
ครับ
นี่เวลาเราฉีดฮอร์โมนช่วงนี้มันจะแตกกิ่งยอดเนี่ยมันจะแตกเกือบทุกกิ่งอ่ะมันจะไล่ตอนนี้ออกซินต้องเริ่มทำออกซินเพราะว่าพอพวกนี้มันขึ้นมา
อืม
ปีผมยกพวกแล้วก็ตัดยอดครับ
พวก
โอ้โหพี่น้องดู
มันจะทำให้ทำงานง่าย
อันนี้เล็มตัดไปบ้างแล้วครับ
ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยพี่ยศ
ทั้งหมด27 ไร่ครับ
27 ไร่ โอ้โห พี่ยศตอนที่เอามา3 ตันตอนนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้กลับไปเอาอีก5 ตัน
ก็มัน ใบมันดีขึ้นนะครับ
ใบมันดีขึ้น
ครับครับ ตอนเอามาสารปรับปรุงดินยังไม่ได้ผสม เคมีครับใช้
ครับ
สารปรับปรุงดินอย่างเดียวก่อนล้วนๆแล้วก็ช่วงหลังเอามาผสมปุ๋ยเคมีด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็ที่อาจารย์ย้ำนะว่าพืชมันกินเคมีเป็นหลักนะ
ครับอาจารย์ ครับ
มันไม่ใช่มากินขี้ไก่ขี้เป็ดเป็นหลักนะ <laughs> คือบางคนไม่เข้าใจนะคุณยศใช่ไหมผมก็บอกว่าเอ้าไม่ต้องใช้เคมีได้ไหมมันไม่ใช้มันจะไปกินอะไรอ่ะ
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้ให้เอาเคมีไปหว่านผมก็บอกคุณยศอย่าเอาไปหว่านให้เอามาหมักใช่ไหมนั่นแหละพอมาหมักปุ๊บมันจะตอบสนอง
หมาก
ครับอย่างกล้วยเนี่ยผมก็ฉีดครับ
โอ้โห
แล้วปีนี้น้ำหนักดีเลยครับ
โอ้โหเนี่ยนะ
<laughs> อานิสงส์ไปด้วยกัน
ดูกล้วยพี่น้อง
อันนั้น ทุเรียนพวงละ4 ลูกไม่มีหนอนเลยครับปีนี้
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนเลยนู่นพี่น้องโอ้
ยา
หนึ่งตั้งไว้กองกันเต็มเลยนู่นน่ะ
เพราะปีนี้วัด
ครับ
ใจว่าลองเอาพวงไหมปกติคุณยศเขาไม่ค่อยเอาพวงไงเขาจะเอาเดี่ยว
ครับ
ปีนี้จัดพวงเลย
เมื่อวาน ตัดไป12 ตันมีหนอนอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง10 ลูกครับ
ตัดไป12 ตัน
12 ตัน
ไม่มีหนอนอยู่ประมาณไม่เกิน10 ลูก
โอ้โหพี่น้อง
กับถ้าเราใส่ยาหนอนก็ยาหนอนเอา12 ลูกนั้นสมมุติว่าขายราคาถูกก็ยังดีกว่าซื้อยา
ครับ
ใช่ไหมเรายอมเสียว่าตรงนั้นสมมติว่าโลละ100 12 ลูกนั่นก็ตีไปประมาณลูกละ4 โล
โห
4 โล
ที่ผ่านมาครับหลังฝนตกเนี่ยโอ้ยาหนอนฉีดเป็นว่าเล่นนะครับ
ขีดเป็นว่าเล่นแต่ก่อนเนาะ
วันนี้ฉีด วันนี้ฉีดเสร็จแล้วก็ไปดูผลงานว่ามันตายไหม
ตายไหม
ครับ
ทำไม่ตายก็ฉีดซ้ำอีกรอบนึง
สี่สามอีกเลย
โอ้โห
ปีที่ผ่านมานะไม่ได้เกี่ยวกับปีนี้นะ
ปีที่ผ่านมา ครับ
ปีนี้มึงอยากตกไป
ฉีดแต่ยาหนอนอย่างเดียว
<laughs> ไม่ใช่ปีนี้มึงตกไปก็ไม่ฉีด
ปีนี้ไม่ฉีดเลย
มันก็มันมีอยู่แค่
คือเดี๋ยวคือหลังฝนตกเนี่ยต้องฉีดครับแต่ว่าฉีดของอาจารย์ครับ
กับ ฉีดน้ำหมักฉีดน้ำหมักแทน
ฉีดน้ำหมัก
ต้องฉีดเอาตัวนี้ฉีดแทนไป
สูตรไหนพี่ยศ
ก็ของอาจารย์ก็มีสูตร 2ก็สูตร3ครับ
เอา
สูตร 2กับสูตร3 นี่พี่น้อง
ที่ ครับที่ฉีดอยู่เนี่ยวันนี้จะฉีดครับเย็นนี้
ครับ
โอ้ปีนี้เราเล่นพวงเยอะเลยนะ
โอ้โห
<laughs> พวง3พวง4เยอะเลยนะอันนี้ก็พวง3
อาจารย์เดี๋ยว นิดนึง ยศไปนิดนึง เอาสรุปให้พี่น้องฟังหน่อยเอาก่อนที่เราจะเดินชม อยากให้พี่ยศบอกหน่อยว่าความรู้สึกอะตั้งแต่วันที่เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ย เอาความรู้สึกของพี่เลยอะ
คือปีเนี้ย ผมใช้ที่ผ่านมาคือ ผมใช้ยังไม่เต็มตัวคือใช้ของอาจารย์ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ปุ๋ยตลาดด้วย
ครับ
ครับ
ควบคู่กันไป
เอาเป็นแบบหมักควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
มาคู่กันไป
อย่าง
ครับ
ผมใช้ของอาจารย์น่ะสูตร2สูตร3ผมก็จะใช้ แคลเซียมโบรอนอะไรเงี้ยของตามตลาด
อ๋อเสริมอ๋อ
มันเพิ่มได้
เอามาเสริมด้วย
ใช่ใช่ครับครับ
ครับมันเพิ่มได้ ผมบอกเสมอว่าอะไรก็ตามที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่เมื่อก่อนคุณยศเขาอัดเพียว
ครับ
ตอนนี้เราให้เอามาหมัก
เอามาหมักครับใช่ครับ
ครับเห็นไหม
ครับ
เอามาหมัก
ผมถึงบอกว่าอย่าทิ้งอะไรสักอย่างห้ามทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังนะ
ครับ
เพราะเขามีดีของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แต่เมื่อก่อนที่เราทำเนี่ยเราไม่มีพอดอ
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนล่ะพอดอ
อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
เรายังไม่เอาของพอดอเข้ามาบริหารจัดการ
ครับ
พอเราไม่เอามาบริหารจัดการปุ๊บเราก็เหมือนว่าเราไปแต่ไปไม่มีเพื่อน
ครับ
พอเรามามีเพื่อนเอ้าอันนั้นก็ดีนะอาจารย์อันนี้ก็ดีนะอาจารย์อาจารย์บอกให้เอามาชนกัน
อืม ครับ
ไม่ให้ทิ้งอะไรแต่ในของอาจารย์มันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ถามว่าเราอยากได้2 ถึง 3 เท่าตัวเราต้องเอามาชนกันอีก
อืมใช่ใช่ครับ
เห็นไหม อาจารย์บอกว่าสารปรับปรุงดินอาจารย์มันดีอยู่แล้ว
ครับ
พืชมันได้กินอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมจากอะไรก็จากเคมี
ใช่ครับ
ต้องเอามากระบวนแต่เอาใส่เคมีมาใส่ตรงๆคุณยศเขาทำมาเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
แต่มันก็มีปัญหาเยอะแยะ
อ๋อครับ
แต่นี่พอเอามาหมักปุ๊บปัญหามันก็ลดน้อยถอยลงอย่างน้อยๆที่ปัญหามันหายไปเริ่มจะหายไปคือยาฆ่าแมลง
ครับ ใช่ไหมครับพี่ยศ
ใช่ครับใช่
ก็ ฝนตกมาผมก็บอกว่าคุณยศฉีดฝนตกมาคุณยศฉีด
อืม อืม
ถ้าฝนตกฉีดแล้วฝนมันตกอีกพรุ่งนี้ก็จัดไปอีก1 ดอก
ครับ
แต่ผมบอกว่าถ้าเอายาจัดนะ มันก็เหนื่อยเหนื่อยทั้งคนฉีดเหนื่อยทั้งคน
อืม ในเรื่องคนฉีดด้วยใช่ครับ
แต่อันนี้ฉีดอันนี้ก็ลูกน้องก็ฉีดพิวๆไปผ้าปิดจมูกก็ไปบางทีอาบไปด้วยก็น้ำหมักมันทำมาจากอะไรนมไข่กล้วย
ครับ ครับ
ไอ้ไม้ปลาไอ้ไหมแล้วก็
ยอดผักผลไม้
ยอดผักผลไม้แล้วก็ไอ้สังเคราะห์แสงเจ้าปวก
สังเคราะห์แสงจากปลวก
เห็ดปวกกินไหม
กินครับ
กันนั่นแหละมันทำมาจากพวกนั้นมันก็ส่งเสริมของมันไปเองปีนี้ก็อยู่ประมาณ1
อืม
ปีหน้าพอคุณยศเขาใช้ไปหลายๆปีขึ้นพวกนี้มันก็จะปรับโครงสร้าง
ครับ
เอาอย่างตัวนี้เนี่ยต้นไม้ตอมันตายไปแล้ว
นี่พี่น้อง
<laughs> ตอมันตายไปแล้ว
ขึ้นมาใหม่ครับ
มันขึ้นมาใหม่ได้
ขึ้นมาใหม่แทงยอดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
ผมปลูกแปรไปรอไว้แล้วครับ
อ๋อนี่ปลูกเสร็จ
เดี๋ยวเอาไปมาต้นนี้พอมันได้ที่ปุ๊บเดี๋ยวไปปลูกต้นนั้นไว้ต้นหนึ่งเอาไว้แต่เป็นเสาค้ำ ไปปลูกเอาเม็ดปลูกไว้ก็ได้พอมันขึ้นมาอย่างนี้ก็จับมันเสียบกัน
อืม ครับ
มันก็ได้เร็วขึ้นเห็นไหมดูผนังเซลล์เขาแตกออกแตกออก มันก็จะเจริญเติบโตได้เร็ว
อืม ถ้าผลผลิตเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นตามที่บ่าวยุทธกับอาจารย์เดินชมกับพี่ยศเดินชมเนี่ยโอ้โหถือว่ามหาศาลเลย พี่ยศ
ครับ
ในการทำงานในแปลงสวนเนี่ยทำงานง่ายขึ้น หรือว่า ยากขึ้นกว่าเดิม
ง่ายขึ้นสิครับ
ง่ายขึ้นนี่พี่น้องง่ายขึ้น
คือง่ายในที่นี่หมายถึงว่าคือน้องๆที่เขาเป็นลูกน้องกันนะ
ครับ
อย่างน้อยๆเขาก็ห่างยาเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
วันนั้นเขามาคุยกับผมบอก อะไรก็ไม่รู้มาฉีดแต่ทำไมแมลงไม่ค่อยมี
อ๋อ
มันคืออะไรอาจารย์ก็ว่างี้
เออ
คือบางทีผมมาคุณยศก็ไม่อยู่
ครับ
มาถึงก็มาวางอย่างเดียวนะคุณยศนะบางทีก็มันวางยศแล้วก็ถ่ายรูปบอกว่าอะไรอะไรบางทีเขาก็มาถามไง
ครับ
คือที่นี่ผมเข้ามาน่าจะ5 4 5 ครั้งนี้แหละ
ครับผม
คือเข้ามาบางทีก็เจอมั่งไม่เจอมั่งก็อย่างที่บอกว่าคือบางทีมามันก็ได้คุยกันนะคุณยศเนาะคือคุณยศก็ได้ปรึกษานะวันนี้มาคือว่าผมตอนนี้ผมจะดึงยอดไง คือตอนนี้อาจจะต้องให้เอาสูตรหนึ่งบวกเข้าไป
ครับอาจารย์
แต่ไม่ต้องบวกเยอะ คือเรียกปลายยอดเขาไว้ก่อน พอเราเก็บทุกอย่างออกปุ๊บเราจะดึงยอดเขาแบบนี้ได้เร็ว หลังจากนั้นเราจะดึงยอดได้เร็วเอาหนึ่งบวกเข้าไปสักหน่อยถ้าสมมติว่าในถังถ้าสมมติเป็นถัง20
อืม
ลิตรเนาะเราใส่2อยู่ประมาณ200ใส่3อยู่ประมาณ200สมมตินะ
สูตรสองกับสูตรสาม
เอาหนึ่งใส่ไปสัก50
ครับอืม
ประมาณนี้หยอดเข้าไปสักหน่อย
ครับ
เลี้ยงเพราะว่าตอนนี้เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็หมดต้นแล้วเนี่ย
ครับ
วันไหนหมดเนี่ยคิดว่า
ก็เดี๋ยววันที่
กลางเดือนเกินกลางเดือนหน้าหมดไหม
ประมาณวันที่28นี่
ไม่ใช่กลางเดือนหน้าหมดไหม
การเดือนประมาณนั้นครับ
กลางเดือนหน้าหมดเอาหนึ่งล่อเลยเอาหนึ่งล่อยอดไว้ คือพอหลังจากนั้นมาพอเอาสารปรับปรุงดินมารอบนี้
อ๋อ
อาจารย์เดินดูต่อเลยนะครับ
ไป
เอาสารปรับปรุงดินมารอบนี้คุณยศเอา2100 1 กิโล4600 1 กิโลแล้วก็0060 1 กิโล
ครับ
ครับ
เลี้ยง อะไรนะเลี้ยงด้วยพอดอที่เป็นสารปรับปรุงดินหมักแล้วก็ค่อยใส่หรือว่าถ้าคุณยศบอกว่าอาจารย์ทำที่นู่นมาเลยก็ได้ก็โทรปรึกษากัน
อืม ครับ
มันจะได้เพราะว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยลูกน้อง บ่าวยุทธเป็นไง
โอ้โหผมตะลึงอาจารย์
เอาก็ตัดไปแล้วเป็นไม่ใช่แต่ละต้นไม่ใช่น้อยนะ
ตะลึงแล้วก็พาพี่น้องมาตะลึงด้วยนี่ นะครับโอ้โหมันมหัศจรรย์จริงนะพอดอเนี่ยอาจารย์
<laughs>
โอ้โห
ของคุณยศใช้ตัวไหน
น้ำตาลทรายแดงเนี่ยครับ
อ๋อน้ำตาลทรายแดงใช้ได้
ถูกๆเลยครับโลละ30 บาทนะครับ
ครับใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ฟอกสี
ครับ
ถ้าอย่าไปเอาน้ำตาลทรายขาวนะ น้ำตาลทรายขาวใช้ไม่ได้เพราะมันล่อแมลง เพราะมันมีสารสกัดฟอกสี
ครับ โอ้โห แล้วทั้งหมดเนี่ย คุณจะคิดว่า <laughs> ตอนนี้ตั้งตัวเลขในใจนี่กี่ตันครับนี่ ปีนี้เนี่ย
ก็น่าจะมี40 ตันบวกครับ
40 ตันบวกนะครับพี่น้อง
เป็นขั้นต่ำ
ขั้นต่ำไว้ก่อนนะ
ลูกต่อลูกแต่ก่อนกับตอนนี้นี่สมมติว่าเคยบอกว่าลูกขนาดนี้2 โลตัวของเราเกินไปประมาณสัก2 ครึ่งไหมคุณยศ
ได้ครับได้ครับอาจารย์
เกินเนาะ
ครับเป็นก็
นี่
อืม
ลูกนี้บ่าวยศ
ครับอาจารย์
ลูกนี้ถ้าขึ้นตาชั่งเนี่ย
ผมว่าไม่ต่ำกว่า7-8 นี่
<laughs> บ่าวยุทธเสียตังค์แล้ว <laughs> นี่ลูกเท่านี้แหละคุณยศเนี่ยบ่าวยุทธเสียตังค์แล้วเพราะว่าบ่าวยุทธไทยถูก7
ครับอาจารย์
โลเป็นคนซื้อ
ครับ
ครับ เออผมนู้นครับใหญ่ทุกลูกเลยครับ
โอ้โห
ปีนี้คุณยศเขาเล่นทุเรียนพวง
ครับ
พี่น้องเดี๋ยว
ทุเรียนพวงแล้วไม่มีการฉีดยาหนอนครับ
ไม่มีการฉีดยาหนอน
จะขึ้นไปให้พี่น้องดู
ครับ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็
พี่น้อง
เดี๋ยวผมพูดผิด ช่วงแรกผมก็ฉีดมาเหมือนกันแต่ช่วงหลังๆมาอย่าง เนี่ยเดือนกว่าแล้วเกือบ2 เดือนผมไม่ได้ฉีดเลยยาหนอน
ก็อย่างที่บอกว่าทิ้งเลยไม่ได้ผมเคยย้ำเสมอ
อาจารย์ถ้าเกิดว่าข้อดี ของการเอาไว้แบบทุเรียนพวงกับข้อเสียของการไว้ทุเรียนพวงนี่มันดีต่างกันยังไง
พวง ต้องวัดใจกับเจ้าของสวน
ต้องวัดใจ
ครับคือถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอ้น้ำหนักมันเพิ่ม
ได้หมดเลย
แต่ลมฟ้าอากาศก็วัดใจกันเอา <laughs> ใช่ไหมคุณยศ
อ๋อ
ใช่ครับ
วัดใจวัดใจ
ต้องวัดใจกับลมฟ้าอากาศด้วย
นี่
แล้วทุเรียนผมไม่มีการเต้าครับทุกลูกครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไม่มีการเต้าครับ
นี่พี่น้อง
ปล่อยลอย
ปล่อยลอยเลย
ครับ
เราไม่ใช่พวงเดียวนะพี่น้อง
คือเต้าเฉพาะกิ่ง คือดึงเฉพาะกิ่งเป็นหลักดึงเฉพาะกิ่งเป็นหลัก
ครับผม
โยงกิ่งเฉยๆครับไม่ได้
โยงกิ่งเฉยๆ
โอ้โห
ดึงกิ่งให้มันเนี่ยคือปล่อยลอยตัวเลย
อาจารย์ ตื้นตันใจแทนอาจารย์ อยากให้พี่น้อง
<laughs>
ที่ทำสวนทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน อยากได้ให้ผลผลิตแบบนี้อาจารย์
อย่าบ่าวยุทธอย่าไปหาท้าเขาอีกนะ
ฮะ
อย่าไปหาท้าเขาอีกนะว่าลูกนี้5 โล 7 โลได้ซื้อของเขาอีกเลยนะ
ไม่ได้จ่ายเลยแหละอาจารย์ผม
<laughs> เพราะทุเรียนเราขนาดคุณยศก็บอกว่าน้ำหนักมันเกินเก่า
ครับ ครับ
เกินแล้วบอกว่าลูกขนาดนี้เคยปกติผมเคยซื้อตอนตลาดประมาณ4 โลเพิ่นว่ามันไปเสียตังค์ให้เขาอีกนะเพราะว่าน้ำหนักมันขึ้นมาเยอะ
ครับ
แต่ ที่ลงกล่องอ่ะ ลงเขาชอบระดับ2 3 4 5นะ
กับประมาณนี้แหละครับเพราะว่า
ขยายไปเขาก็ไม่ชอบอีก
ไม่ใช่อันนี้เราลงกล่องหรือว่าเรา
ลงกล่องครับลงกล่อง
อ๋อขายเป็นเหมาหรือว่าขายเป็นยังไง
ก็140ทุกลูกครับ
อ๋อโอเคจบ ช่วงนี้ใช่ไหมอ่ะเหมาสวนไหม
เหมา ก็เหมา ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันที่30ครับ
อ๋อไอเป็นระยะเวลา
โอ้โห
แต่ถ้าเอาระยะจนหมดต้นเลยนี่ก็คือจนถึงมิถุนาเนี่ยเขาเอา127 28 บาท
อาจารย์พวงเต็มเลยอาจารย์
หนึ่งสองแสน เอาปีนี้คุณยศเขาใจถึง เพราะว่าฟังคลิปอาจารย์แล้ว <laughs> ฟังคลิปอาจารย์แล้วโมโหขอจัดเต็มหน่อยอ่ะคุณยศขึ้นมาหน่อย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้
ดูเอา
ดูเอาพี่น้อง
เอากิ่งนี้นี่
พี่น้องดูเอา
<laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งพ่อดอเห็นงานเลยพี่น้องเด้อ
พอดอยเฮ็ดงาน ผู้ใดอยากเบิ่งยังไงก็เบิ่งเอา
นี่
นี่เลยครับบ่าวยุทธเดี๋ยวมาดูต้นนี้
ไหนไหนไป
ไม่รู้ว่าทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
ไหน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 
นี่ครับ
เอา
ถามผู้รู้ไม่มีใครรู้ทุกคนเลยครับ
เอาทำไมไม่ลูกอย่างนั้นน่ะ
ครับ <laughs> มาดูเลยครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทำไมมีกลิ่นอ่ะ
เฮ้
เมื่อวานเขา คนตัดเขาอยากรู้เขามาเจาะดู
เอามันพันอะไรนี่พี่ยศมันพันอะไร เอาทำไมเป็นแบบนี้
ก็ ไม่รู้ครับผมซื้อทุเรียนต้นมาปลูกพอมันโตแล้ว มันกลายเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นต้นตอพันธุ์ป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
เอาอาจารย์มันพันอะไรทำไมมันลูกมันแต่ลูกมันสวยนะแต่ว่ามันไม่
เดี๋ยวรอตอนสุก
มันเสมอกันหมดเลยนะ
ถ้าเดี๋ยว เอางี้
สุกแล้วเนื้อเขาจะสีส้มครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณยศเดี๋ยวให้ส่งให้คุณพิษให้ผมหน่อยนะคุณยศก็คิดตังไป
ครับ
เพราะว่าผมก็อยากจะชิมดูเหมือนกัน
ครับ
เอาอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวให้คุณพิษเดี๋ยวผมให้คุณพิษประสาน
อ๋อ
ครับ
อีกทีหนึ่ง ว่าเอาสักลูกสองลูกก็ได้ผมอยากจะรู้เหมือนกัน
พี่น้องที่ชมอยู่นะครับ
หรือไม่ตอนไหนที่ ผมเพราะว่าตอนนี้ผมจะผ่านมาทางนี้อยู่เรื่อยๆถ้างั้นก็บอกคุณพิษว่าเดี๋ยวอาจารย์มามันมีทุเรียนสุกอยู่อย่างเงี้ยแล้วจะได้ชิมด้วยกัน ว่าเป็นยังไง ถ้าโอเคมันทุกอย่างมันลงตัวมันก็น่าเอาเป็นพัน
ดก
ครับ
ทุกปีครับอาจารย์ปีแล้วเป็นพวง
เป็นระยะเลยใช่ไหม
ครับ
เอาได้ไม่งั้นเดี๋ยวช่วงไหนบางทีผมซื้อต้นทุเรียนมาเดี๋ยวผมจะมาเอายอดเสียบ <laughs>
พี่น้องชมอยู่นะครับลองดูซิว่า
พันธุ์อย่าง
ทุเรียนพันธุ์อะไร
เอา
นี่
เอา
พี่น้องดูลูกนะ
ต้นนี้ 100 ลูกครับ
ต้นนี้เอา100 ลูกไม่ใช่หรอกคุณยศ
ไม่ใช่แล้ว
นี่พี่น้องพันธุ์อะไร
<laughs> มันต้อง100 ขึ้นดิ
นี่
ลูกขนาดนี้100 ลูกไม่น่าใช่อ่ะ
คิดขั้นต่ำครับ
อ๋อ
คิดคำต่ำทางนี้มันต้องไม่ต่ำกว่า103
อาจารย์
103เกือบ104แหละ
ครับผม
เพราะลูกมันยังไม่เต็มที่
อันนี้ขนาดไม่เต็มที่เลยอาจารย์
ครับยัง
แต่ว่าก้านเขาจะเล็กเนาะ ก้านเล็ก
แต่ว่าเหนียวตึ๊บ คือมันเหมือนคุณยศว่าเหมือนเป็นพันธุ์ทุเรียนป่า ก็น่าจะเป็นไปได้มันอาจจะต้นตอยังกลายพันธุ์อยู่เนาะยังไม่คืน
ครับ
หรืออาจจะต้นตอที่เขาเสียบแล้วมันหัก
ครับ
แล้วมันเหลือตอมันขึ้นมา
ครับ
มันก็กลายเป็นต้นเม็ดมันไง
โครงสร้างพวกกิ่งกับต้นจะแข็งแรงมากนะครับต่างกับหมอนทอง
อ๋อ
เอาเดี๋ยวจะเอาต้นนี้แหละเป็นพันธุ์
นะไปพี่น้อง
<laughs>
ไปชมให้ทั่วๆสวนนะครับ
เผื่อได้เม็ดก็จะเพาะเม็ดมันเลย
ไปดูว่า นี่นะครับ พอดอส่งเสริมให้
อันนี้